สวัสดีนะคะ มาดูไพ่เล่าเรื่องกันค่ำคืนนี้ก่อนนอนกันดีกว่านะ ว่าวันนี้จะออกมาเป็นเรื่องราวของใครนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับช่องทาง YouTube นะคะ ที่ส่ง Super Thanks ให้แม่หมอนะ ไว้สำหรับพัฒนาช่องต่อไปค่ะ เป็นความขวัญและกำลังใจที่ดีมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณสำหรับดาวทุกดวงนะคะ ที่ส่งในช่องทางเพจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ กดติดตามกันไว้นานๆนะคะไป เรามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ เป็นเรื่องราวของคนที่ คุณที่นึกถึงเขาอะนะ เขาคนนี้เป็นคนที่เวลานี้อยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ในทุกๆด้าน เด่นชัดที่สุดก็จะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เขาอาจจะประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานปิดโครงการได้ปิดจ็อบได้ หรือเปิดกิจการใหม่กิจการอยู่ตัว หรืออีกความหมายหนึ่งถ้าเกิดเขาเป็นกรณีลูกจ้างประจำคนคนนี้อาจจะเป็นระดับ อ่า บริหารจัดการคนขึ้นไปอะไรแบบนี้นะ เขามีความมั่นคงในด้านของการใช้ชีวิตและการทำงานแล้วในเวลานี้ เป็นคนที่เรียกได้ว่ามักจะมีแต่คนเข้าหาหรือว่ามีคนเอาเรื่องราวต่างๆมา ปรึกษาเขาเสมอนะคะ ตัวเขาเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะนิ่งๆนะ แต่ก็มีความมั่นคงละอยู่ในตัวของเขาเองนะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่าคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ มันเคยเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณมาก่อน แล้วคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณคนนี้เป็นคนที่มีทางเลือกในชีวิต นั่นหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่ทำอะไรชอบมีทางเลือกในชีวิตสองทางขึ้นไป จะไม่ทำอะไรจนสุดโต่งทางเดียวและให้ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาทำอะไรเขาจะมีทางหนีทีไล่และมีทางเลือกเสมอ ซึ่งแน่นอนว่าถ้ามันเป็นด้านของการใช้ชีวิตด้านการทำงานมันดีใช่ไหมเพื่อนๆ เพราะว่ามันเอาตัวรอดได้ แต่ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ แน่นอนเมื่อกี้แม่หมอบอกว่าไพ่สองไม้เท้า เขาเป็นคนทำอะไรและชอบมีทางหนีทีไล่ชอบมีทางเลือก ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นแบบรักสามเศร้าเราสามคนแล้ว หรือว่าเป็นรักที่ต้องมีทางเลือกอะไรแบบเนี้ย แล้วในอดีตเขามันมีความจำเป็นที่เขาจะต้องอยู่ในจุดที่เขาต้องเลือก ระหว่างอย่างใดอย่างหนึ่งใครคนใดคนหนึ่งประมาณแบบนั้นนะคะ ซึ่งแม่หมอมองว่าทิศทางที่เขาเลือกคุณนั้น เขาไม่น่าจะเลือกคุณ คุณน่าจะเป็นคนที่เขาเลือกที่จะเพิกเฉย เหตุผลเพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์กับเขา คุณคงไม่มานั่งดูไพ่ คุณคงไม่มานั่งถามแม่หมอหรอกว่าเขาเป็นยังไงถูกต้องไหม ในสำหรับในเอ่อไพ่สองไม้เท้าเราจะเห็นว่าเขากำลังดูแผนที่ แผนที่มันมันเป็นเหมือนกับเส้นทางที่เขาตั้งใจที่จะมุ่งไป ฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้เลือกคุณในช่วงเวลานั้น แปลว่าอีกคนนึงที่อยู่ในทิศทางความสัมพันธ์ของเขา มันเป็นไปได้ไหมว่าเขากับใครคนนั้นที่เขาเลือกเอาไว้นั่นอาจจะเป็นคนที่ทำงานร่วมกันไหมทำงานที่เดียวกันหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนที่เรียกได้ว่าเขาเลือกไว้เป็นคนในความสัมพันธ์จริงๆ คนที่เขาอยากพัฒนาไปข้างหน้าอะไรแบบเนี้ย เพราะการมองแผนที่ก็เหมือนกับการมองเข็มทิศไปข้างหน้านั่นแหละ มันก็เลยกลายเป็นว่าทิศทางของคุณเขาก็วางคุณไว้อยู่กับที่ หรือวางคุณไว้อยู่กับข้างหลังอะค่ะ อันนี้คือทิศทางของคนที่คุณกำลังมาถามถึงในวันนี้นะ ส่วนตัวคุณอะเวลาเนี้ยที่แม่หมอเห็นคุณเองคุณก็ไม่ได้ไปผูกติดอะไรกับเขาแล้ว คุณหลุดพ้นจากปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่ามันเหมือนกับเวลานี้คุณมีความสุขกับสิ่งรอบตัวที่คุณสร้างขึ้นมา คุณอาจจะไปซื้อบ้านซื้อที่ดินใหม่ก็ได้เหมือนกันนะ อาจจะซื้อน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์เลี้ยงใหม่เข้ามา แต่ที่แน่ๆที่แม่หมอเห็นคือ คุณมีความเสถียรภาพทางด้านการเงินที่ค่อนข้างที่จะมั่นคง แล้วก็คุณก็เริ่มต้นใหม่กับสิ่งต่างๆที่คุณสร้างมารอบตัว เพราะว่าทิศทางมันเหมือนกับว่า คุณประสบความสำเร็จ คุณไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ แต่คุณเหมือนกับเอาเงินมาซื้อ ซื้ออสังหาที่เข้ามาอ่ะบ้านที่ดินอะไรเงี้ย ในบางคนที่แม่หมอเห็นในวันนี้นะ มันจะเป็นแบบนั้น เหมือนคุณเอามันไปต่อยอดก็เป็นไปได้เหมือนกัน คุณมีความสุขกับพวกนั้น แล้วที่สำคัญนะ ตอนนี้ในขณะที่คุณนิ่ง คุณนิ่ง คุณยืนยืนอยู่ในพื้นที่ของคุณได้ คุณเชื่อไหมว่าคนคนนี้ เขากลับรู้สึกเหมือนกับว่าทิศทางที่เขาเลือกมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคิด เพราะเดิมมันสตาร์ตตั้งต้นว่าคนคนนี้เป็นคนที่ทำอะไรชอบมีทางหนีที่ไล่ชอบมีทางเผื่อ ทางเผื่อทุกด้านดีหมดยกเว้นทางเผื่อในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะมันคือการคบซ้อน ทีนี้ทิศทางคือเขากำลังรู้สึกว่าทิศทางของเขาที่เขาเลือกไปอ่ะมันไม่ work มันไม่ถูกต้อง หรือมันไม่ได้ตอบโจทย์เขา เพราะฉะนั้นไพ่แปดไม้เท้าที่มันเกิดขึ้นคือ กลายเป็นว่าคนคนนี้เขาอยากกลับลำมาทางคุณซะงั้นน่ะ เพราะเหมือนกับว่าทางทางที่เขาไปเลือกแล้วนั้นมันไม่ใช่ แล้วเขาอ่ะน่าจะนิ่งเฉยกับคุณไปเฉยๆหรือเปล่า ไม่ได้บอกเลิก แต่ว่าหายไปเฉยๆหายไปเงียบๆอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดเขาจะรื้อคำพูดเขาขึ้นมา เขาก็บอกเขาไม่ได้เลิกกับคุณ เขาแค่ห่างออกไปอะไรแบบนี้ค่ะ มันแต่ว่าสำหรับคุณอ่ะมันคือความรู้สึกที่คุณก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ แต่มาแช่แข็งคุณทำไมประมาณแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นทิศทางของเขาตอนนี้เขาเหมือนกับว่าทางที่เขาไปเลือกอ่ะมันไม่ work ละ พอมันไม่ work แน่นอนค่ะ เขาอยากจะหวนกลับมายังทิศทางสิ่งที่แช่แข็งเอาไว้ ซึ่งก็คือความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองนะ แต่ทิศทางที่แม่หมอเห็นคือคุณตั้งดาบรอเลย คุณปิดกั้นทุกอย่าง อ่า มีการบล็อกการปิดกั้น การติดต่อการสื่อสารเกิดขึ้น การไม่อยากรับรู้ในเรื่องราวอะไรของกันและกันอีกต่อไป การลบเบอร์โทรศัพท์กันทิ้งก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสำหรับคุณคุณมองว่า ถ้าเขาไปแล้วให้เขาออกจากชีวิตไปเลยสิ ก็ไม่ต้องกลับเข้ามาแล้ว เพราะคุณมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่ ค่อนข้างเอาเปรียบคุณในความสัมพันธ์นะ แล้วก็เห็นแก่ตัว ซึ่งทิศทางนี้คือคุณหลุดพ้นจากเขามาแล้วนั่นเองนะ แล้วคุณก็ตัดเขาแล้วจริงๆครั้งนี้ แต่พอคุณตัดเขาไปอะสิ คุณเห็นไหมว่าเดวิลเกิดขึ้น จริงๆแล้วพอเขาห่างจากคุณนะเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ทุกครั้งที่เวลาเขาอยู่ด้วยตัวเองเพียงลำพังเขาจะคิดถึงแต่เรื่องของคุณเสมอๆ คิดไม่คิดเปล่า เมื่อคิดก็ต้องมีการสอดส่อง แต่พอสอดส่องถามว่าคุณรู้ไหม แม่หมอบอกเลยว่าคุณรู้ด้วยหน้าไพ่สองดาบที่มันเกิดขึ้นนะ เพราะคุณปิดกั้นการสื่อสารเขาไปเลยทันที มีความรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าจบก็ให้มันจบพอกันแค่นี้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงกันอีก แต่เขาอะกลับคิดถึงฟากของคุณเห็นปะ เด็กถือไม้เท้าเกิดขึ้นมีแต่ไม้เท้าขึ้นฝั่งเขาทั้งนั้นเลย เขารู้สึกว่าอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณละเวลานี้แสดงว่าทิศทางที่เขาไปอ่ะมันน่าจะเป็นทิศทางที่ แห้งแล้งหรือสร้างความเดือดร้อนพอสมควร คุณดูจากทิศทางเด็กถือไม้เท้าสิเห็นไหมคะ มันเป็นเหมือนทะเลทรายอ่ะ มันไม่ได้ร่มรื่นแบบอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นทิศทางมันเลยเหมือนกับว่าเขาอยากกลับมาหาคนที่ให้ความสบายใจให้ความสุขใจก็ได้ แต่อันนี้มันเป็นในเรื่องของความร้อน ความแร้นแค้นอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นทิศทางก็เลยเหมือนกับว่า เขาอยู่ตรงจุดนั้นไม่ไหว มันเป็นภาวะที่เขารู้สึกบีบบังคับอะ ว่าเขาจะต้องหาทางที่จะกลับมาในทิศทางของคุณ แต่ตอนนี้คุณนิ่ง เห็นป่ะ ไพ่ห้า ห้าดาบที่เกิดขึ้นมันเป็นลักษณะของคนที่ ใครคนหนึ่งทิ้งใครคนหนึ่งไว้ข้างหลัง ในลักษณะอย่างนั้น จะบอกว่าเป็นการแทงข้างหลังก็ได้ ซึ่งหน้าไพ่ชัดเจนมากว่าเขานั้นน่าจะทิ้งดาบไว้แบบนี้ คือลอยแพคุณไว้ข้างหลัง แล้วเลือกไปในอีกทิศทางหนึ่ง ซึ่งมันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตเขากับทิศทางที่เขาเลือก ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่า จ้องนะ ส่องนะ อยากกลับมายัง ชีวิตของคุณนะ แต่เขาก็เดาคุณไม่ถูก เพราะคุณทั้งปิดกั้นการสื่อสาร ทั้งบล็อกอะไรต่างๆ ส่วนคนคนนี้เขาคิดยังไงนี่เลย เห็นไหม เดอะสตาร์เกิดขึ้น เขามองว่า เวลาเนี้ย คุณดูมีชื่อเสียง คุณดูเป็นคนที่ แวดล้อมมีแต่คนเข้าหาในแวดวงของคุณ The Star เป็นทิศทางของคนที่โดดเด่นเหมือนดวงดาวบนฟ้าค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามองเห็นคือคุณเป็นคนที่มีบุคลิกภาพ ที่ไม่ได้เหมือนใครสำหรับเขา เพราะฉะนั้นสำหรับเขาต่อให้คุณอยู่ตรงจุดไหนเขาก็มองเห็นคุณอยู่เสมอ เขาสัมผัสรับรู้ได้ถึงคุณอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำ เขา มองว่าคุณไปไกลกับเขาแล้ว แต่ถามว่าคนคนนี้เขาจะปล่อยคุณไหมแม่หมอมองว่าเขาไม่ปล่อยคุณหรอก เพราะมันเป็นทิศทางของคนที่มีความตั้งใจอะค่ะ ที่อยากจะกลับมาทางคุณเห็นไหม อัศวินถือเหรียญเขาอยากจะเอาสิ่งดีๆมามอบให้คุณ ถ้าในอดีตคุณเคย support เขาดูแลเขาช่วยเหลือการเงินการทองเขา เขาก็เหมือนกับว่าอาจจะเอาเหตุผลในเรื่องของการเงินเนี่ยแหละนะดราม่าเพื่อหาเหตุเข้ามาคุยกับชีวิตคุณประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของไพ่เทพคตินิดนึงว่าไพ่เทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ ในส่วนของเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไง ตอนนี้แม่หมอเปิด pre-order ไพ่เทพคตินะคะ เป็นรุ่นพระเอ่อพระพระแม่กาลีนะ ใครสนใจทักที่หน้าเพจได้ หรือว่าถ้าในช่องทาง YouTube add ไลน์แม่หมอมาสอบถามได้นะคะ เปิด pre พร้อมกันแล้วก็จะส่งพร้อมกันทั่วประเทศก็วันที่ ช่วงประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด เดือนกันยาเป็นต้นไปนะ เป็นสำรับที่ห้า รุ่นพระกฤษณะหมดแล้วนะคะ ไม่มีอีกแล้ว ไม่มีตกค้างแล้วนะ ค่ะป่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่า เทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ เขาบอกว่าในสายตาของเขาตอนนี้คุณกลายเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและทรงพลังไปละ เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่เข้มแข็งดุมาก เอาจริงเอาจังและทรงพลังไปแล้ว เพราะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เมื่อก่อนเขาอาจจะเคยควบคุมความสัมพันธ์กับคุณได้ แต่ตอนนี้เขาควบคุมมันไม่ได้อีกอะค่ะ คุณแข็งแกร่งมากจนขณะที่ว่าเสือที่ดุยังสยบให้กับคุณ เพราะฉะนั้นทิศทางของเขาถามว่า เขาอยากจะกลับเข้ามาหาคุณอะเขาจะทำยังไงเลยกลายว่าทุกอย่างดูยากไปหมดเลย เพราะว่าคุณนิ่งมาก ซึ่งสิ่งที่คนคนนี้คิดจะทำนะ ในการที่เขาจะดราม่ากลับมาในชีวิตของคุณก็คือ การที่ <coughs> เขาจะทำอะไรที่มันเป็นวิธีการเซอร์ไพรส์คุณก็ว่าได้ ทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำให้ ทำในสิ่งที่คุณอาจจะเคยร้องขอก็ได้นะ แต่ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะเพิกเฉยคุณอะไรแบบนี้ แต่เวลานี้เขาอยากจะเอาสิ่งเหล่านั้นน่ะทำเพื่อซื้อใจคุณกลับมาหรือหาเหตุที่จะคุยกับคุณอีกครั้ง ซึ่งคนคนนี้ทำแน่นอนค่ะ เพราะว่า จะบอกว่าในอดีตเขาเป็นคนอีโก้ไหมก็ใช่ เพราะฉะนั้นการที่จะเข้ามาขอดีหรือง้อกันตรงๆ คงไม่ได้ทำ คงเป็นลักษณะสร้างแบบลักษณะเหตุการณ์อื่น และทำเป็นเหมือนกับฟอร์มอะฟอร์มว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้ขึ้นมา เขาไม่ได้เริ่มอะไรแบบนี้นะ ก็คือจะเนียนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ประมาณนี้นะคะ ในอดีตเขาบอกว่าคนคนนี้มีความไม่รอบคอบหลายอย่าง หนึ่งในความไม่รอบคอบที่นิสัยเขาเป็นแบบนั้นก็คือการที่เขาติดอีโก้ของตัวเองนั่นแหละ มันเลยทำให้เขาพลาดอะไรดีๆไปเยอะ หนึ่งในเรื่องที่เขาพลาดก็คือในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณนะ ตอนนี้เลยกลายเป็นว่าได้แต่เฝ้าดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เหมือนพระโคนนทิที่เป็นพาหนะของพ่อพระศิวะค่ะ ได้แต่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแต่อยู่ในการดูแลไกลๆซึ่งกันและกันอยู่ มันเป็นทิศทางของคนที่ จะเรียกได้ว่าเขาเป็นเหมือนแพ้รับบาปก็ได้นะ เพราะเขารู้สึกว่า อยู่ๆมาเขาก็เสียคุณไปอะไรแบบเนี้ย เขาอาจจะเคยไม่รอบคอบในลักษณะที่ว่าถ้าเกิดเขาเลือกผิดเลือกพลาด เขากลับมาเขาหันหลังกลับมายังไงก็ต้องเห็นคุณก็ได้ เพราะว่าในอดีตคุณอาจจะเคยรักเขามากตามเขามากจนเขาคิดว่าคุณไม่น่าจะขาดจากเขาได้ ไม่งั้นเขาจะไม่กล้าทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นทิศทางของเขาก็เป็นเหมือนกับว่าเขาคิดว่าถ้าเขาเลือกผิดก็แค่เลือกกลับมาใหม่มาใหม่มาทางทิศทางของคุณ แต่เขาอะมองคนประมาทไปนะ เพราะว่าในความสัมพันธ์อะมันไม่มีใครมานั่งทนเจ็บซ้ำๆได้ตลอดเวลาตลอดปีตลอดชาติถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขามองพลาดคือเขาไม่คิดค่ะว่าคุณจะหลุดออกจากความสัมพันธ์หรือตัดเขาจริงๆ แต่วันนี้เขาเห็นละว่าคุณอะตัดเขาจริงๆนะ ก็เลยได้แต่เสียใจ เศร้าใจแล้วเฝ้าอยู่แต่ในทิศทางของตัวเองเพียงลำพังประมาณนี้นะคะ The World ที่เกิดขึ้นเขามองว่าคุณเหมือนโลกทั้งใบของเขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็น safe zone เป็นขวัญกำลังใจ เป็นคนจุดประกาย เป็นคนที่ทำให้เขาตื่นรู้ในการที่พัฒนาตัวเองเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้น The World ถามว่าเขาจะกลับมาไหมในทิศทางนี้เขาไม่ทิ้ง The World ของเขาหรอกค่ะ เขาบอกว่าไม่ว่าจะช้าแค่ไหนจะใช้เวลาเนิ่นนานมากเท่าไหร่ เขาก็ต้องเอาชนะใจคุณให้ได้และกลับมาให้ให้อยู่ในทิศทางชีวิตของคุณให้ได้อีกครั้งประมาณนี้ The Star ขึ้นชนกันเห็นไหมคะ เขามองว่าคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากเลยในแวดวงของคุณเนี่ย ทั้งเป็นคนที่มีชื่อเสียง ทั้งเป็นคนที่หยิบจับอะไรก็มีแต่คนรายล้อมรอบตัวคุณไปหมดในลักษณะแบบนั้น เป็นคนที่เรียกได้ว่า เวลานี้เหมือนคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว เหมือนจิตใจคุณความรู้สึกของคุณมันใสสะอาดผิดกับเขา หรือว่าคุณอาจจะหลุดพ้นแล้วนั่นเองนะ ในขณะเดียวกันตัวเขาเขากลับรู้สึกเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ รู้สึกถึงทิศทางว่ามันมีความผูกพัน มันมีความผูกพันกันมานานอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนอย่างที่แม่หมอบอกไม่ปล่อย ไม่ปล่อยง่ายๆแน่ละ อย่างน้อยต้องทำอะไรเข้าหาสักหนึ่งรอบ เพราะในหัวของเขาอ่ะมันเป็นลักษณะของคนที่อยากแก้ไขตัวเองจริงๆ พระวิษณุที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะของคนที่อยากปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไขพฤติกรรมหรืออะไรที่มันไม่ดีต่างๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดคือเขาก็อยากกลับมาในชีวิตของคุณนะ กลับมาเพื่อมาเริ่มต้นกันใหม่แล้วเราลืมเรื่องเก่ากันได้ไหมเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้าต่อได้ไหมอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือทิศทางในหัวคิดของเขาเพียงคนเดียวนะคะ ประมาณนี้เนี่ยอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณใจจะใจจะขาดอยู่ละไพ่หนุมานน่ะแค่ลมพัดวิวเดียวเนี่ยหนุมานก็ฟื้นคืนชีพ เพราะฉะนั้นความหมายคือเขาอยากจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขากลับมาเป็นเหมือนเดิม อยู่ในความสัมพันธ์กันเหมือนเดิม และเขาสัญญาว่าเขาจะทำทุกอย่างให้ดีขึ้น แต่ทีเนี้ยเขาจะชนะใจคุณได้ไหมก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วล่ะค่ะ ว่าเพื่อนๆจะให้โอกาสเขาอยู่อีกหรือเปล่านะ แต่เขาจะตื้อแน่นอน ไม่ตื้อไม่ได้หรอกค่ะ เสียคนที่เป็นทั้ง The World แล้วก็ The Sun ของตัวเองไปนะ ไพ่เทพพระอาทิตย์ขึ้นมา มันเป็นลักษณะของคนที่เวลาเนี้ยคุณเป็นศูนย์รวม เป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตของเขาก็เหมือนกับว่าเวลาเนี้ยชีวิตจิตใจของเขาอ่ะ มันเหมือนกับมันหันกันมาแขวนอยู่ที่คุณในเวลาที่คุณหลุดพ้นประมาณนี้นะ จะบีบก็ตาย จะคายก็รอดอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทิ้งไม่ได้หรอกคนที่ทำดีกับเขามาโดยตลอดอ่ะ มันเป็นทิศทางของคนที่เหมือนกับเลือกผิดเลือกพลาดและอยากกลับมาเลือกใหม่อะค่ะ พระทักษะเกิดขึ้น พระทักษะแพ้รับบาปมีความรู้สึกเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำอ่ะเขาผิดเองทั้งหมดใช่ไหม เพราะถ้านั้นจะเกิดอะไรขึ้นมาความหมายคือคนคนนี้ เขาจะยอมรับผิดกับการกระทำของตัวเอง และเขาจะพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นให้ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ อยู่ที่คุณละว่าคุณใช้โอกาสเขาหรือเปล่าแค่นั้นเองนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle นิดนึงค่ะ ว่า Oracle จะสรุปเรื่องราวว่ายังไง เวลาเนี้ยเขาเหมือนไปตั้งหลักตัวเขาเองนะ การจะทำอะไรต่างๆนานาถ้าพลาดแปลว่าคุณก็ปฏิเสธเขาไปเลย เพราะฉะนั้นเขากำลังพยายามทำอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เขามองว่าสิ่งที่เขากำลังทำนั้นมันเป็นการที่ท้าทายตัวเขาเองเหมือนกัน ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยยอมใครอะไรมาก่อน ฉะนั้นทิศทางที่เขาจะหันมาใหม่ หัดมาใหม่ก็จะเป็นทิศทางของคนที่ยอมคนหนึ่งในนั้นที่เขาจะยอมก็คือคุณ นั่นเองนะคะ สิ่งที่เขาจะทำ แล้วสิ่งที่เขาจะทำก็คือเขามองว่าเขาต้องการเริ่มต้นใหม่เหมือนเราปลูกต้นไม้ด้วยกันเห็นป่ะ เริ่มต้นใหม่นะ ใช้เวลานะ ปลูกฝังใหม่ด้วยกันนะ อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณอ่ะจะยอมรับเขาหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะ เพราะเท่าที่แม่หมอเปิดมาเนี่ยคนคนนี้เขายอมรับการกระทำของเขาละ แล้วก็เป็นทิศทางว่าเขาก็ไม่ได้อยากสูญเสียคุณไปไหนอีกเลยนะ คิดถึงช่วงเวลาที่ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่ตลอดเวลา หรือช่วงเวลาที่มีความสุขร่วมกันแบบเนี้ยในอดีต เขายังไม่เคยลืมนะคะ กับทิศทางที่พวกคุณเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เขาคาดหวังและสิ่งที่เขาอยากเป็นก็คือ เขาอยากสร้างฐานะครอบครัวกับคุณนะ อยากแต่งงานอยากมีครอบครัวอยากมีลูกด้วยกันแบบนี้ อันนี้คือทิศทางที่คนคนนี้เขาแอบคิด ในการที่คิดอยากจะวนกลับมาหาคุณครั้งนี้นั่นเองนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับไพ่เล่าเรื่องในวันนี้นะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไป ไม่ตรงไม่สบายใจวางตรงนี้ดูเป็นความบันเทิงนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ